มองงานฝ่ายขายและการตลาดสนามกอล์ฟในเครือกัซซัน สนามกอล์ฟกัซซันเลกาซี่กอล์ฟคลับ สนามกอล์ฟกัซซันพาโนรามากอล์ฟคลับ ประชุมเตรียมความพร้อมรับลูกค้าในช่วงไฮซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้านวีระลาบเป็ดเชียงใหม่ ลาลุงคาเฟ่ คุณเพ็ญพักเยสกุลเจ้าของร้านวีระลาบเป็ดเชียงใหม่ และร้านลาลูนคาเฟ่ลาลูนคาเฟ่ได้ให้การต้อนรับ คุณสุขชาเสวตอัยราม ผู้อำนวยการฝ่ายขาย และการตลาดสนามกอล์ฟในเครือกัซซัน พร้อมทีมงานฝ่ายขายและการตลาด ซึ่งร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสานในจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นเจ้าเก่ามีทั้งเมนูคาวหวานทางร้าน ได้คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่ ใส่ใจในทุกๆ จานห้องอาหารนั่งสบายบรรยากาศเป็นกันเอง คุณสุขชาเสวตอัยราม คุณโจ้ ผู้อำนวยการฝ่ายขาย และการตลาดสนามกอล์ฟในเครือกัซซันประชุมทีมงานฝ่ายขาย และการตลาดโดยจัดทำแคมเปญพิเศษ โปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย และพัฒนาระบบจัดการให้มีประสิทธิภาพเพื่อรับลูกค้ากอล์ฟในช่วงไฮซีซั่นกับแพ็กเกจกอล์ฟที่น่าสนใจสำหรับลูกค้าชาวต่างชาติ และคนไทยที่จะมาใช้บริการกอล์ฟในช่วงนี้ทางสนามกอล์ฟเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาตั้งแต่วันนี้กับโปรโมชั่นที่น่าสนใจเช่น แพ็กเกจ Stay and Play ช่วงไฮซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก กอล์ฟ Rounding กอล์ฟแพ็กเกจ Stay and Play และ Thailand Golf ช่วงไฮซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก